วันนี้ผมไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นนะนู่นเห็นไหมครับอยู่สยามครับมีราเมงเจ้าใหม่เนี่ยเขามาเปิดที่เมืองไทยมันต้องดีสิมันต้องมีอะไรเก๋มันต้องมีอะไรเด็ดถึงมาเปิดเมืองไทยได้เดี๋ยววันนี้มาติดตามชมนะครับแต่ว่าตอนนี้ไปดูแถวสยามก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างในอร่อยสุดเขตนะครับนู่นโอ้โห
ช่วงอร่อยสุดเขต อร่อยสุดเขตวันนี้ครับมากันที่สยามสแควร์ดินแดนวัยรุ่นวัยใสใจกลางเมือง จะช้อปปิ้งกินเที่ยวเฟี้ยวเงาะซะจริง ๆ นะครับ เริ่มแรกก็ร้านนี้เลยฮะ I am Thai Pasta เมนูพาสต้าที่นำมาฟิวชั่นกับเครื่องแกงไทยๆ มีทั้งพาสต้ากะเพราไก่ไข่ออนเซนพาสต้าพล่ากุ้ง พาสต้าแกงเขียวหวานมะเขือม่วง โอ้โหเยอะเหลือเกิน ส่วนอีกร้านก็นี่เลยครับ เทราโอกะเกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าแชมเปี้ยน 7 สมัย เมนูที่แนะนำก็นี่เลยครับ เมนไทชีสเกี๊ยวซ่าซูดาชิเกี๊ยวซ่า หรือจะกินเป็นเซตอูด้งก็มีนะครับ กินกันจนพุงตึง ก็เดินมาย่อยชมสัตว์น้ำหลากหลายชนิดที่ Sea Life Ocean World แต่วันนี้ครับเราจะพามาชิม เป็นร้านที่เอาความญี่ปุ่น มาผสมผสานความเป็นไทย จนออกมาเป็นแบรนด์ของตัวเอง อ้าว จะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามละครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ตีขอบคุณครับที่มา
โอ้โหนี่วันนี้นะผมเดินผ่านนี่นึกว่าอยู่ญี่ปุ่นชื่อร้านว่า
ครับ ยูสุราเมงครับ
ชื่อนี้มันชื่อส้มนี่
ใช่ครับส้มยูสุใช่
ใช่ไหมส้มยูสุแสดงว่าราเมงคุณเนี่ยมันมีเอกลักษณ์อะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นเขา
ครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเนี่ยเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยที่นำส้มยูสุมาผสมผสานในน้ำซุปราเมงคือน้ำส้มยูสุที่เราใช้ครับเป็นน้ำส้มแท้
ครับ
100% จากญี่ปุ่นมันจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวของส้มยูสุมันจะเป็นกึ่งส้มกึ่งมะนาวอะครับมันรวมกันเขาเรียกว่าผลส้มยูสุ
ใช่ แล้วสูตรอันเนี้ยคุณไปเอามาจากไหน
อ๋อสูตรนี่ผมไปซื้อมาจากทางญี่ปุ่นแล้วผมมีทีมคนญี่ปุ่นมาที่เมืองไทยเพื่อ
ซื้อมาเลย
set up ทุกอย่างแล้วก็แต่งใช่ครับเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าชามที่พี่ตีจะกินวันนี้ครับจะไม่มีที่ญี่ปุ่นไม่มีที่ไหนเลยมีแต่ที่ของผมเพราะว่าผมพัฒนาสูตรมาอีกทีหนึ่ง
มา train ที่ร้านนี่มียูสุอย่างเดียวไหมหรือมีอย่างอื่นด้วย
อ๋อมีหลายอย่างเลยครับนอกจาก spicy ยูสุทงคัตสึเนี่ยก็มีเมนูทรัฟเฟิลโชยุราเมงครับ
เฮ้ย
ทรัฟเฟิลโชยุราเมงเนี่ยก็คือซุปเนี่ยเราจะเอาทรัฟเฟิลไปปั่นเราเป็นน้ำซุปแล้วก็มีทรัฟเฟิลสด on top แล้วก็มีหมู3ชั้นครับมีอีกอย่างหนึ่งครับเป็นตัวที่เราเพิ่งออกมาเลยตัวหม่าล่าราเมงครับสำหรับคอหม่าล่าโดยเฉพาะเผ็ดร้อนชามเนี้ยผมขอบอกเลยว่าไม่เหมาะกับคนไม่ทานเผ็ดครับ
ท็อปปิ้งคุณเยอะมาก
ใช่ครับท็อปปิ้งที่ส่วนใหญ่ลูกค้าได้รับความนิยมนะครับก็จะเป็นตัวกากหมูกับกุ้งฝอยครับซึ่งทางร้านทำเองครับ
สมมติเราไม่เคยทานร้านนี้เราเดินเข้ามาแล้วควรจะเริ่มต้นกินอะไรก่อน
ครับ spicy ยูสุทงคัตสึราเมงครับ
แล้วหมูคุณทำเองเปล่า
หมูชาชูทางร้านทำเองหมดเลยครับ
แล้วที่วางอยู่ตรงหน้าผมนี่คืออะไรฮะ
ที่ตรงหน้าเป็นเครื่องเคียงนะครับทางร้านเนี่ยอยากจะแนะนำ2ตัวคือตัวผักกาดดองญี่ปุ่นแล้วก็พริกขั่วที่ทางร้านทำเองครับใส่ลงไปในราเมงเนี่ยรสชาติมันจะนัวขึ้นนะครับคือคอนเซปต์เนี่ยอยากจะให้รู้สึกว่าเหมือนราเมงอยากให้ปรุงได้เหมือนก๋วยเตี๋ยวไทยอะครับเปรี้ยวหวานมันเค็มปรุงได้เพิ่ม
อ๋อ ใช่ เวลาเราไปร้านราเมงญี่ปุ่นคุณผู้ชมญี่ปุ่นเนี่ยพื้นที่เขาคับแคบเขามักจะเน้นบาร์เดี่ยวมีไหมร้านนี้
มีครับมีทางร้านเนี่ยมี2โซนเลยไม่ว่าจะมาคนเดียวหรือว่ามาเป็นกลุ่มก็สามารถนั่งได้ทั้งสองฝั่ง
ก่อนที่ราเมนจะมานะคุณผู้ชมเรามาชิมเนี่ยอันนี้เป็นเกี๊ยวซ่าธรรมดา ผมจิ้มน้ำจิ้มนิดเดียวนะแต่บอกเลยว่าน้ำจิ้มเขาไม่เหมือนที่อื่นจะเปรี้ยวๆหวานๆนี่เป็นเกี๊ยวซ่าที่มีมันม่วงด้วย โอ้อร่อยข้าวผัดบ๊วยครับ อันนี้คุณผู้ชมเวลากินแล้วไม่ต้องตกใจนะพอเคี้ยวไปเนี่ยมันจะมีรสเค็มสลับเปรี้ยวเล็กๆเพราะมันมีบ๊วยอยู่ด้วยอันนี้เป็นทูน่าสไปซี่นะครับอันนี้เวลากินให้คลุกก่อน ตัวนี้จะมีความเผ็ดแล้วก็มีความสดชื่นข้าวหมูชาชูสักนิดนึง ตัวนี้ก็ดีนะคือมันเป็นคล้ายๆหมูผัดซีอิ๊วอ่ะโอ้ราเมงทัฟเฟิลมาแล้วครับนี่ตัวเห็ดทัฟเฟิลนะแต่ว่าจะกินให้อร่อยมันควรจะปนกันก่อนคุณผู้ชมเส้นที่เนี่ยเขามีสั่งได้3แบบนะมีแบบนิ่มแบบกลางแบบเด้งราเมงเนี่ยมันพิสูจน์กันตรงน้ำซุป หอมกลมกล่อมแล้วก็คือบอกตรงเลยราเมงในประเทศไทยเนี่ยหลายเจ้าที่ทำไข่ราเมงแล้วไม่ผ่านไข่ราเมงที่ดีนะครับข้างในจะต้องเป็นมะตูมอย่างเงี้ยแล้วก็ซอสต่างๆมันจะซึมเข้าไปในเนื้อไข่นี่ชาชูเขาบอกว่าทำเองทุกวันนะฮะ ตัวนี้คุณผู้ชมไม่ต้องมากินญี่ปุ่นแล้วก็ได้มันอร่อยด้วยความกลมกล่อมมันเองแล้วก็ตัวเห็ดทัฟเฟิลเนี่ยของแพงเนี่ยนะมันละลายอยู่ในน้ำซุปเนี่ยดีมากขอบอกเลยนะฮะนี่ก็เป็นไฮไลท์อีกตัวของเขานะฮะหน้าตานี่มาเผ็ดเลยนะหน้าตาคล้ายกับต้มยำบ้านเรา อันนี้ขอบอกว่าเวลามาชิมเนี่ยเขาจะเลือกความเผ็ดได้นะตั้งแต่ 25% ไปจนถึง 200 ถ้าเปรียบไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นราเมงที่มีรสชาติเผ็ดกำลังดีนะครับแล้วก็ความเปรี้ยวของยูสุเนี่ยมันไม่ได้หายไปกันตอนที่ความร้อนแล้วมันระเหยไปนะลองกินแล้วลองแบบว่า จะได้กลิ่นความเปรี้ยวเล็กๆและที่ขาดไม่ได้เลยนี่ไข่ราเมงที่ผมพูดเนี่ยแล้วเวลากินนะตักน้ำซุปนิดนึง แล้วคุณจะบอกว่ามันฟินมากตัวนี้ผมบอกเลยนะยังไม่ทันกินนี้ต้องแบบว่าสิงไหมเลยส่งก๋วยอะตำซี่หลงกันซี่อะต้องเสียหมาล่าเผ็ดร้อนแน่นอนครับ โอ้โห หมายสีโสหลำสู้ก๋วยอะรสชาติร้อนแรงเลยแล้วถ้าทนเผ็ดไม่ไหวนี่ก็สั่งนี่มานี่เขาเป็นส้มยูสุผสมน้ำผึ้งนะฮะ ใครที่ชอบราเมนนะครับลองดูนี่คือราเมงสายพันธุ์ใหม่เลยก็ว่าได้ให้มินลองเชิญชวนหน่อย
ครับสำหรับคนที่ชอบทานราเมงอยู่แล้ว หรือว่าชอบรสอาหารจัดจ้านสไตล์คนไทยนะครับ อยากแนะนำให้มาลองYuzu Ramenสยามซอย 3 เปิดทุกวัน 11 โมงถึงเที่ยงคืนครับ
แล้วก็จะมีตุ๊กตาตีกวักนะครับสัญลักษณ์แห่งความอร่อยเรามาเยี่ยมแล้วนะครับร้านนี้
ดูจบแล้วช่วยกดติดตาม กดสับปะดนเฮ้ย สับปะรดเฮ้ย สับปะเลอเฮ้ย สับตะไคร้แห่ถูกแล้ว และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ